สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตสภาพอากาศกันครับพี่น้องช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระชับกระชับนะครับ เพราะเพิ่งเข้าบ้านนะฮะ พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกทีฮะ เปิด YouTube ขึ้นมาเลยทราบว่ามีพี่น้อง ถามหาหลายท่านนะฮะ คนทำคลิปก็คิดถึงทุกท่านเช่นกันนะครับ กราบขออภัยพี่น้องด้วยพอดีมีเรื่องติดขัดนิดหน่อยนะฮะ กราบขอบพระคุณมากๆครับสำหรับความห่วงใยกำลังใจที่มีให้กันล้นหลามเสมอมานะฮะ ขอสายธาราแห่งแก่นพรของพระเจ้าเข้าท่วมชีวิตพี่น้องทุกท่านตราบนิรันดร์ครับ เริ่มกันที่การเคลื่อนไหวของลมมรสุมพื้นล่างนะพี่น้องระดับฐานเมฆ จะเห็นว่าพัดสาดเข้ามาเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้เช่นเคยนะฮะ เข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง จากนั้นก็พัดยกนะฮะ พัดยกไหลเป็นลมใต้ผ่านอ่าวไทยนะฮะ ผ่านทะเลทางด้านใต้เข้าไปปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศในทุกภาคด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางเลย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นปกติแล้วเป็นไงครับพี่น้องลมทรงแบบนี้ทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับว่าพัดนะฮะพัดผ่านเติมความชื้นได้ทั่วถึงนะฮะ ไม่ถูกภูเขาดักดึงความชื้นเอาไว้นั่นเอง น่าจะทำให้ฝนดีทั่วทุกพื้นที่แน่ๆใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรฮะเราก็ต้องมาดูการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานที่คอยประสานงานนะฮะอย่างกระแสลมบนนั่นเองด้วยนะครับ เป็นไงครับพี่น้องเห็นภาพแล้ว วันนี้มองการเคลื่อนไหวของกระแสลมบนวันนี้เป็นแพใหญ่นะฮะเป็นแพใหญ่ไหลเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยเรานั้นมีทั้งหมดสองสายนะฮะสองสายสองพื้นที่เข้าไปด้วยกันฮะ สายแรกพี่น้องดูด้านบนนะฮะเป็นกระแสลมจมแห้งเย็นนะที่วนออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนในทะเลแปซิฟิก นะพัดเข้าภาคอีสานฮะ แล้วก็ภาคกลางบางส่วนทำให้การยกตัวของกระแสอากาศที่มันดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปนะฮะจะถูกลมยม ลมจมเย็นแห้งนะฮะปาดหายไปเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะฮะมันก็คือเนี่ยมันก็ต้องผสมกลมกลืนกันแบบนี้เวลาดูนะฮะส่วนด้านล่างเป็นกระแสลมที่พัดเลียดขึ้นมาเห็นไหมครับพี่น้องขึ้นมาจากขั้วโลกใต้ทะลุบริเวณเส้นศูนย์สูตรฮะเป็นกระแสลมจากชั้น sub jet stream ห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่าคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับพี่น้องอิทธิพลของเขาแม้พัดอ่อนแต่เมื่อพัดเข้าปกคลุมในพื้นที่ด้วยทรงลมที่ยก top นะฮะยก top ยกล่องยกรางขึ้นไปนะฮะ ก็จะสามารถเหนี่ยวนำกระแส อากาศด้านล่างให้ยกตัวขึ้นกลายเป็นฝนฟ้าคะนองได้นะฮะซึ่งวันนี้เขาก็พัดปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้และภาคกลางตอนล่างด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ไปจนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้วันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ โดยภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพี่น้อง เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองน้อยกว่าเขา <laughs> ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ก็โดนลมแห้งจมคุมไว้ฮะ ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานีก็ตกได้นะฮะ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานครนะฮะ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะฮะ สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด โดยที่ภาคใต้แล้วก็มีฝนเยอะเขาวันนี้นะฮะ เพราะว่าเจอคลื่นกระแสลมตะวันออกนั่นเองนะฮะ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ในขณะที่สปลาวนะฮะ สปลาวด้านบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้ก็ส่วนใหญ่ก็ติดทางด้านไทยทางตรงเหนือนะฮะ ก็คือแขวงไซยบุรี เวียงจันทร์ ไซสมบูรณ์นะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตร โดยที่อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สวัสดีครับ